ให้โลยมื้อนี้นะเออ อ่ะ อ่ะสาธุสาธุเด้อมื้อนี้มื้อจุกมื้อสั่นวันด
ครอบครัวที่สองีเที่ยวตักการจัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านที่บ้านทาการที่ผมได้บอกบุญกับพี่น้องผ่านทางสองกระจายข้าวไป
คุณตา แหวงว่าจะไม่ ลงสะเพาไปค้าไปค้าไปขาย ให้ลูกให้หลานให้โชคให้ลาภให้ตก
และก็มีทั้งอสม
ขุมเงินตกขุมทองไปทางใดให้พอแต่
ได้ไปบอกบุญทอดโซ่เลื่อนหรือการแจกซองผ้าป่าเพื่อให้พี่น้องได้ร่วมบุญนำ
อัน สัก
ก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้คนร่วมบุญมาแล้วส่งที่ทการผู้ใหญ่บ้านก็จะได้รวบรวมแล้วก็จะไปมอบให้กับทางโรงเรียน
ทองเก้ากำค่ำเก้ากอบนะนะให้โชคให้ลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
แล้ววันนี้นั้นกำหนดการในการจัดทำผ้าป่านั้นในวันที่สามสิบเอ็ดนั้น
ให้มีคนฮักคนแพงไปทางใดก็เด้อคำพูดคำพูด ให้โชคให้หมานเด้อสาธุสาธุทั้งครอบครัวเด้
ก็จะได้ ตั้งกองผ้าป่าอยู่ทาง
อ
สาธุสาธุ
โรงเรียน รับ
อามามันนี่เอามือมาเออ
จะปัจจัยไทยบ้านต่างๆที่พี่น้อง
ความมือ
แปะ
ไปร่วมทำบุญ
ลง
เออ
วางมือลง
นั่นรับทั้งเจ้าภาพสายบุญสายทานต่างๆอยู่ทางโรงเรียนแล้วต่อยอดวันที่หนึ่ง
สิปัดสิปัดสิเขาทั้งสองมาพร้อมกัน ทั้ง
เออ
เดือนมกราคม
สองมือทั้งสอง
สองมือ
เออเออเออเอาแปะซะนี่
สองพันห้าร้อย
แปรจะขัน
เออเออเอาเด้อหายกวัดนี่หายกว่านี้เอาเด้อบ่จุบตกไปทั้งตะเวนตกผู้ไหล
ห้าร้อยหกสิบห้า วันขึ้นปีใหม่นั้นก็คือทำการทอดถวายอยู่ทางวัดผู้ร่วมทอดทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่และก็ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านที่บ้านผาพร้อม
ไหลไปเด้อน้ำลมน้ำแรงอะ อันโรคโควิดกันที่หนึ่งที่สองให้ผ่านไปเด้อแคล้วคลาดภัยอันตรายทั้งปวงเด้อเอาไป
และการนี้ก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคนได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ไปอยู่บ้านที่เจ้าเด้อวันนี้นะ วันนี้ลูกหลานไปทำการทำงาน
ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านที่บ้านผารับศรัทธาจากนายเกียรติลักษณะ
ให้มีแต่โชคแต่ลาภให้อยู่เย็นเป็นสุข ไปหาเงินให้ทองนะให้ได้สามสิบล้านเด้อล่ะ
ของครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ไปรอบนี้นะ
ป้าส
นาย
เออ
าธุ
สมจิต
ให้มีครูมีขี้มานำ
วงคำเพ่งของ
ว้า
บ่ให้มาผู้เดียวเด้อ
ครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
สา
เออ
และยอดวงคำแพง
ธุ
ให้มีครูมานำได้บัดนี้นะให้โชคให้หมานอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ของครอบครัวสองร้อยบาท นายสอนให้วงคำแพง ของครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
คำคุณคำคุณเด้อยายก็บ่มีคำเว้าเด้อ
นางประนมพรวงดวงผาของครอบครัวสองร้อยบาท
ไปที่ไหนอย่าลืมความดีเด้อลูกเด้อให้ทำความดีนะความดีเนี่ยนะชี
คุณยายทองดีวงดวงผาของครอบครัวสองร้อยบาท
อันกุ้มเจ้ารักสมรักษาเจ้าตลอดไปความดีนะให้
นายศักดิ์วิเชียรวุฒิวงศ์ของครอบครัวสองร้อยบาทและมื้อนี้มาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านที่มันทาถ้าว่าท่านใด
ทำความดีอยู่ใส่กระยาให้ทำความดีไว้นะนะ คนนี้คือกันนะ ให้เป็นแม่ซีเลอร์ที่ดีเด้อ
วาย
ประสงค์
ให้เป็นแม่ซีเลอร์ที่ดี
ในการร่วมบุญร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอด
ให้เป็นผู้จัดการที่ดี
เออเดี๋ยวละอายุเย็นเป็นสุขของ
ผ้าป่าในข้าวทางนี้สะดวกอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็ขออนุโมทนาสะดวกทางโรงเรียน
กันตลอดไปเป็นสักไม่ถือไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชรเด้อลูกเด้อคำ
ก็ลงไปร่วมอยู่ทางโรงเรียน
สาธ
พูดคำพูดอยู่เย็นเป็นสุขุ พอผู้นี้ได้ครูแล้ว ให้มีหลาน
และการมอบผ้า
เอาหลานเด้อน่ารักน่ารัก
สา
สามัคคี
เออสาธุสาธุคำพูดคำ
ธุ
จากสภาพของพี่น้องที่ร่วมทำบุญมานั้นก็จะได้ไปพัฒนาทางโรงเรียนไว้
พูดนะนะ เออแล้วให้ข้าวหวานกินเนี่ยยายเฮ็ดใส่บาตรได้ยายนะใส่ถุง
พัฒนาสถานที่ พัฒนา